เจ้า Chiang Mai ต้อนรับนายประจญ ปรัชญ์สกุล และภริยาที่เดินทางมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่คนที่ 40 โดยตะวานี้วันที่ 30 กันยายน ได้แวะวัดเชียงยืนก่อน กราบนมัสการพระประธานในวิหารวัดเชียงมั่นเพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากนั้นได้ทำพิธีเข้าเมืองตามประเวณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ วันแรกจะเข้าประตูเมืองด้านทิศเหนือ คือประตูจ๊างเผือก อันเป็นประตูชัยมงคล สักการะเจ้าพ่อเจ้าแม่ประตูชัย แล้วเหยียบเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เจียงใหม่สำหรับผู้ว่าประจญ ปรัชญ์สกุลนะครับโยกย้ายมาจากจังหวัดเชียงราย มารับตำแหน่งพ่อเมืองคนใหม่อย่างเป็นทางการ วันที่ 1 ตุลาคมแทนผู้ว่าเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ที่เกษียณอายุราชการเมื่อ 30 กันยายนที่ผ่านมา โดยผู้ว่าประจนเคยเป็นหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่หรือที่เรียกว่าปภ.เชียงใหม่เมื่อปี 2548 แล้วขยับขึ้นมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายในช่วงปี 2556 รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในปี 2559 ถึง 2560 จากนั้นได้รับตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเมื่อ 1 ตุลาคม 2560 แล้วย้ายมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเมื่อ 29 มิถุนายน 2561 จนกระทั่งย้ายมารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ เจ้าเชียงใหม่ขอยินดีต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัด ผลงานในเชียงใหม่จะประจักษ์มากน้อยเพียงใด คนเชียงใหม่ต้องติดตามและต้องร่วมมือร่วมใจเพื่อจังหวัดเชียงใหม่ของเฮาก้าวสู่เมืองน่าอยู่ ประตูสู่เมืองมั่งคั่งมั่นคงตลอดไปครับ